กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนนะครับแกวผมกับ Ragnarok Next Gen นะฮะวันนี้นะครับอยู่กับคำถามที่ถามเยอะมากนะครับว่าพี่ครับพี่หาเพชรจากไหนได้เยอะแยะครับอาทิตย์เป็นล้านๆนะฮะ เอาจริงๆจากใจเลยนะครับวิธีการหาเพชรที่แบบรวยแบบดีๆเลยนะครับเนี่ยถ้าสังเกตนะอาทิตย์ที่แล้วใครดูคลิปที่แล้วพี่จะมีเงินอยู่ประมาณ2ล้านใช่ไหมครับตอนนี้กลายเป็น3ล้าน7ครับคำถามคือ หาจากไหนเยอะๆนะครับ เอาความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับการขายของในตลาดครับเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สายฟรีสามารถหาได้นะครับหรือใครแบบเติมนิดๆหน่อยๆก็สามารถหาได้นะครับแต่ต้องระวังไว้อย่างหนึ่งนะครับนั่นคือมันจะมียอดภาษีขั้นต่ำอยู่ตรงนี้นะครับถ้าสังเกตนะครับอย่างอันเนี้ยพี่เติม VIP นะครับ VIP เนี่ยเรทภาษีคือถ้าเราขายของเนี่ย value รวมทั้งอาทิตย์1ล้านครับรวมกันไม่เกิน1ล้านนะครับเราจะโดนหักแค่ 10% แต่ถ้าเกิน1ล้านขึ้นไปแล้วนะครับ500,000 ถัดมาเราจะโดน 20% และอีก 500,000 เป็นต้นไปจะโดนที่ 25% นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสายฟรีคุ้มที่สุดคือตรงไหนครับเอาตรงๆครับขายแค่วีคละล้านก็พอนะครับที่เหลือเก็บไว้ทำตัวหรือเอาไว้รอจังหวะและเวลานะครับนั่นคือวิธีการขายของที่ทำให้เรารวยแบบไม่เจ็บเยอะนะฮะคราวนี้คำถามคือแล้วเวลาขายแบบไหนอะไรยังไงดีนะครับ ขายของนะครับอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับการที่เราจะขายของอะไรให้มันได้เงินดีๆหรือได้อะไรดีๆก็แล้วแต่นะครับมันขึ้นอยู่กับเลเวลของโลกนะครับแล้วขึ้นอยู่กับเซิร์ฟนั้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเราต้องมาดูว่าแบบเซิร์ฟเฉลี่ยของแต่ละคนเขาเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะลองกดอันนี้ไปนะครับลองกดดูนะครับ เขาคือใครก็ไม่รู้จักนะฮะกดไปนะครับอย่างอันนี้ P Attack 6,6727 อะไรแบบเนี้ยนะครับคือถ้าให้เดานะครับถ้าให้เดานะอย่างเงี้ยอัปเกรดธนูเป็นขั้น2ให้เดาคือเขาน่าจะยังตีบวกกันไม่ถึง100นะครับแล้วตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ที่มันผ่านเลเวลมาประมาณนี้ครับคนส่วนใหญ่ครับเขาจะตีทะลุหินสีแดงกันไปหมดแล้วนะครับ ไอหินพวกเนี้ยคนส่วนใหญ่เขาแทบจะไม่ได้ใช้แล้วครับเห็นป่ะออเดอร์ค้างลืมนะครับเพราะเขาตีเกินมาแล้วแล้วพอมันตีเกินมาครับมันไม่ได้ใช้นะครับตอนนี้เซิร์ฟเวอร์อย่างเซิร์ฟที่พี่อยู่นะครับคนส่วนใหญ่เขาจะใช้อันนี้ในการตีบวกขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นยอดออเดอร์ที่เราจะเอาของโยนลงไปในตลาดหรือเอาเข้าไปขายครับเราควรจะทำหินแบบนี้ขายนะฮะเราควรจะทำหินแบบนี้ขายครับอีปลาอะไรพวกนี้นะฮะหรือว่าไอของที่จะไปตกปลาทำแบบนี้แนะนำว่าไม่ควรครับเหตุผลคือมันใช้ stamina ในการตกปลาที่เท่ากัน แต่มันขายได้ราคาต่ำกว่านะครับแล้วเลเวลพอเราขุดเลเวลสูงขึ้นนะครับ ของเนี่ยมันก็ใช้ stamina พอๆกันในการทำแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น แนะนำว่าขายของตามเลเวล ของคนส่วนใหญ่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งการขุดอะไรนะครับทำคลิปให้ดูไปแล้วนะฮะว่าขุดแบบไหน work ขุดแบบไหนไม่ work ขุดแบบไหนคุ้มแบบไหนไม่คุ้มควรขุดตอนเมื่อไหร่อะไรยังไงอันนี้ทำให้ดูไปแล้วนะครับลองย้อนดูนะครับเอาทั้งหมดเนี่ยมารวมร่างกันนะฮะมันก็จะขายได้นะครับคราวนี้เรามาดูกันต่อครับว่าแล้วขายอะไรดีนะครับกดตลาดกลางอีกรอบนึงครับของที่แนะนำว่าจะให้ขายนะครับอย่างแรกบอกไปแล้วนะครับพวกหินตีบวกอะไรพวกนี้นะครับ ขายตามเลเวลของเซิร์ฟเวอร์นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ราคาค่อนข้างดีนะครับนั่นคือหินออฟแมวนะครับคำถามคือหินออฟแมวถ้าสังเกตนะราคาวิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับขึ้นเรื่อยๆและมันก็จะทรงอยู่แบบนี้นะครับเพราะคนใช้เรื่อยๆนะครับหินออฟแมวปัญหาหลักๆของมันเลยครับนั่นคือการเก็บดอกไม้ที่ทำได้ค่อนข้างยากนะฮะ พอมันเก็บดอกไม้แล้วมันทำได้ค่อนข้างยากนะครับ ของมันจะออกสู่ตลาดจำกัดครับพอมันออกสู่ตลาดจำกัดครับคนขายก็ขายได้น้อยลงนะครับแต่คนต้องการเนี่ยยังต้องการเท่าเดิมเพราะมันต้องใช้ทำเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่างอันเนี้ยเดี๋ยวพาไปดูนะครับกดไลฟ์นะครับกดหลอมนะฮะอย่างอันเนี้ยเห็นป่ะมันใช้ไอ้ดอกไม้เนี่ยซึ่งไอ้ดอกไม้เนี่ยรู้กันอยู่ครับเก็บยากมากนะครับเก็บยากมากๆนะครับหรืออันนี้อย่างอันเนี้ยทับวายอะไรนี้ใช่ไหมหินอะไรพวกเนี้ยนะครับซึ่งมันมีวิธีเก็บของมันอยู่นะครับจะพาไปดูวิธีเก็บดอกไม้พวกนี้ให้ได้เยอะๆนะครับอย่างแรกเข้าใจระบบนี้ก่อนนะฮะนั่นคือครับตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือตัวเกมครับมันจะมีเวลาครับช่วงเวลาแต่ละเวลามันจะมีดอกไม้โตต่างกันอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับแต่มันจะพิเศษนิดนึงครับตรงที่ไอช่วงเวลาแต่ละเวลาครับ มันจะมีฝนตกครับ ช่วงเวลาที่ฝนตกครับดอกไม้มันจะโตเร็วมากครับ3วิโต3วิโต3วิโตครับนะฮะเพราะฉะนั้นครับเราจะส่องเวลาเรื่อยๆครับเราจะรอเวลาตอนที่มันเป็นฝนตกครับคราวนี้คำถามคือดูยังไงนะครับอย่างถ้าอยู่พายอนกดพายอนมันก็รู้แค่นี้ครับกด world map ไป map อื่นกด MJ เงี้ยมันก็ยังเป็นแบบของพายอนอยู่ถูกป่ะเนี่ยก็เป็นหน้าตาเหมือนพายอนครับฉะนั้นเพื่อเอาให้ safe และให้ชัวร์ๆนะครับสมมุติว่าพี่อยากเก็บดอกอะไรสักอย่างครับที่ตรงนี้ที่ MJ ใช่ไหมนะครับพี่จะกดไปที่ MJ ครับและให้มันเดินไปที่ MJ เดี๋ยวเรา warp ไปดู MJ ครับ ตอนนี้เราถึง MJ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้กดไปดูนะฮะปึ๊บ นะครับอย่างอันนี้อ่ะเวลาก็คือวันนี้ไม่มีฝนตกนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยมันจะโชว์แค่1ชั่วโมงครับเราก็ต้องมาเช็คเรื่อยๆครับว่าไอ้ช่วงเวลาที่เราจะเก็บดอกไม้เนี่ย ฝนมันตกหรือเปล่านะครับฝนมันตกหรือเปล่านะครับสมมุติว่าอย่างเช่นอย่างดอกที่พี่อยากจะเก็บนะเก็บเกี่ยวใช่ไหมอย่างเนี้ยพี่อยากเก็บแต่อันนี้เลยครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่มันขายอาวุธกันนะครับพวกชุดเกราะเนี่ยคนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยทำเดี๋ยวพอคนเริ่มจะทำครับมัน มันก็จะแบบของเริ่มขาดครับ เรามีของพร้อมขายนะครับ คือเราต้องเดาไว้นะฮะฉะนั้นอย่างอันเนี้ยนะครับเห็นป่ะเกิดใหม่ในอีก 1 ชั่วโมง คืออีก 1 ชั่วโมงมันจะเก็บได้ครับ เพราะฉะนั้นอีกสักครึ่งชั่วโมงครับ เราค่อยวาร์ปกลับมาดูก็ได้นะครับ แต่เรารู้อยู่แล้วครับว่า 1 ชั่วโมงคือตอนบ่าย2มันจะเริ่มเก็บอย่างเงี้ย บ่าย2ท้องฟ้าสีแดดยามสนธยาอะไรไม่รู้ ฝนไม่ตก เพราะฉะนั้นดอกไม้โตช้าครับ เราไม่ต้องมาเก็บครับ เราข้ามไปเลยครับ ดอง stamina ไว้อะไรก็ได้ครับ เก็บไว้รอฝนตกแล้วค่อยมาเก็บนะครับ คราวนี้ดอกไม้พวกนี้นะฮะ มันจะไม่ได้โตที่ MJ อย่างเดียวสังเกตนะครับ อย่างอันเนี้ยมันจะมีที่ MJ แล้วก็มีป่าของป่าไอตัว Mastering ถูกไหมฮะ อ่ะ กดไปอีกทีนะครับ แล้วเราวิ่งไปดูครับป่า Mastering ว่ามันโตหรือไม่โตครับ อยู่ป่า Mastering แล้วนะฮะ กดไม่ต้องวิ่งเข้าไป กดปื๊บนะครับ เรียบร้อย ฝนก็ไม่ตกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้โยนทิ้งครับ ข้ามไปได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเราจะรอเวลาแค่ตอนที่ฝนมันตกครับ แล้วเราก็ถึงมาเก็บดอกไม้นะครับ คราวนี้พอเก็บดอกไม้เสร็จปุ๊บทำอะไรต่อครับนะฮะ เมื่อเสร็จปุ๊บครับ เราก็ครับแล้วก็โยนลงตลาดไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ อย่างตอนนี้พี่ก็ไปขุดของไปขุดอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้คำถามถัดมาครับ แล้วผมควรทำยังไงขายยังไงให้ได้ราคาแพงๆนะครับ เปิดคลังให้ดูก่อนนะครับ อย่างคลังเนี้ยพี่ก็ไปขุดของอะไรมาอย่างนั้นเนี่ยหิน2ถูกไหมพี่ก็เตรียม craft อีตัวหินตีบวกอันนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ item นะครับ พัฒนาอุปกรณ์นะฮะ หินนี้พี่ก็เตรียมไว้ขายเหมือนกันครับ แต่เวลาที่ลงขายไม่ควรจะเป็นเวลาช่วงเช้าถึงช่วงเวลากลางวันครับ ลงช่วงกลางคืนจะดีกว่า เหตุผลทำไมนะครับ เพราะช่วงเช้า stamina ทุกคนมันรีนะครับ คนส่วนใหญ่มันก็จะรีบไปทำนู่นทำนี่ไปเคลียร์ bot ไปตกไปขุดไปอะไรของออกมาปุ๊บเสร็จปั๊บครับโยนลงตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นของในตลาดเนี่ยจะเยอะนะฮะ จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ ช่วงกลางวันเพราะฉะนั้นเราไม่ควรลงขายนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างอันเนี้ยดูราคาพี่ขายครับ 7840 นะฮะ ขาย 7840 นะครับ ขายไปเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้ราคา max อยู่ที่7610นะครับ พูดง่ายๆคือราคามันไหลลง เพราะของมันเข้าตลาดเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเรารอไปก่อนนะครับ รอขายแค่ช่วงกลางคืนครับ เชื่อครับกลางคืนราคายังไงก็ขึ้นนะครับ เราเก็บไปขายกลางคืนอย่างเดียวนะครับ ของทุกอย่างที่ทำมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินอันนี้ก็ตามนะครับ หรือจะเป็นหินออฟแมวอะไรก็ตามนะครับ ของตอนกลางวันราคามันเยอะ supply มันเยอะนะครับ แต่ demand เท่าเดิมนะครับ ราคามันเลยไหลลงนะฮะ เพราะฉะนั้นให้รอนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือวิธีการขายของให้รวยนะครับ คราวนี้คำถามคือพี่ครับ แล้วผมไม่ต้องทำตัวเลยเหรอครับ ผมขายของทิ้งอย่างเดียวนะครับคำตอบคือไม่ใช่นะครับคำตอบคือไม่ใช่นะครับ ให้เราทำตัวของเราครับทำไปเรื่อยๆได้ครับ แต่ให้ขายของที่เราคิดว่าเรายังไม่ได้ใช้ออกไปก่อนครับ เพราะในอนาคตของพวกนี้ราคามันไหลลงนะครับคำถามคือแล้วอะไรที่ผมคิดว่าไม่ได้ใช้บ้างครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างอันเนี้ยนะครับ พี่เนี่ยเห็นป่ะ พี่ตีของแบบตีอีลูตีโอลิตรงเนี้ย พี่ตีค้างไว้แค่บวก2อาวุธพี่ก็ตีไว้แค่บวก3ครับ อันนี้พี่ก็ตีไว้แค่บวก4คำถามคือทำไมพี่ไม่อัดขึ้นไปบวก4อย่างแรกนะครับ ใช้ resource เยอะมากนะครับ การตีบวกเป็นการแบบโยนเงินทิ้งที่แบบโคตรเจ็บนะฮะ ที่โคตรเจ็บนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคืออย่างชุดตรงเนี้ยเดี๋ยวอนาคตพี่ก็จะต้องเปลี่ยนเป็นชุดวานะครับ เพราะฉะนั้นตีบวกมันถ่ายกันไม่ได้ครับ แล้วตอนนี้มันก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องทำอะไรให้มันไปเวอร์วังขนาดนั้นครับ เพราะพี่ก็ไม่ได้ลาบอสโหดร้ายอะไรขนาดนั้น แล้วก็กิววอก็ยังไม่มา อะไรก็ยังไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ทำนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำแบบนี้นะครับ คือช่วงนี้นะครับทำแค่ไอตีบวกเนี่ยไอตีบวกข้างล่างเนี่ยนะครับ ตีให้เป็นเลเวล100แล้วพวกเนี้ยไปก่อนนะครับ แล้วของอะไรที่มันขุดขึ้นมาแล้วมันไม่ได้ใช้ก็ขายลงตลาดไปซะนะครับทำแบบนี้ไปนะครับ อย่างพี่เนี่ยพี่เร่งทำขึ้นมาให้หมดปุ๊บ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยสิ่งที่พี่ต้องทำที่พี่บอกไปแล้วนะครับ คือคลิปก่อนหน้าที่บอกว่าพี่เนี่ยต้องใช้ตีพวกเป็นหินขุดเลเวล3แล้วเท่านั้น ตอนนี้ขุดมาเป็นเลเวล2พี่ไม่ใช้ พี่ทำทิ้งครับโยนตลาดทำทิ้งครับโยนตลาดครับ มันไม่คุ้มที่จะเอาหิน2มารวมเป็นหิน3อยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ทำแบบนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าจะให้แบบย้ำนะครับ คือตกปลานะครับ ไปตกปลานะครับ เอาของมา craft มาหลอมมาขายนะครับ จากนั้นขุดแร่นะครับ ขุดเลเวลที่เคยทำไปให้บอกแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านะครับ แนะนำไปย้อนดูนะครับว่าเลเวลไหนดี อย่างตัวพี่ตอนนี้ต่อให้พี่ขุด 5 แล้วก็ตาม พี่ก็ยังจะขุดอยู่แค่ 4 นะครับ รออีกทีพี่โดดขุด 6 นะครับ เพราะฉะนั้นของพี่ก็จะขายทิ้งทั้งหมดนะครับ จนกว่าขุดจะเป็น 6 จากนั้นพี่ค่อยกลับมาทำตัวต่อนะฮะ อันนี้คือเรื่องของการขุดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงถัดมานะครับ การเก็บเกี่ยวนะครับ การเก็บอันนี้เป็นการหาเงินที่ดีที่สุดนะครับ ราคาจะนิ่งที่สุดนะครับ และขายแค่ช่วงเย็นเท่านั้นนะฮะ ไอ้พวกนี้นะครับ รอแค่ช่วงฝนตกค่อยไปนะครับ ฝนไม่ตกไม่ต้องไปนะครับ หัวร้อนเสียเวลานะครับ เสียแบบเสียทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะไปแย่งคนอื่นเขาเก็บไม่ได้อีกอะไรอีก หัวร้อนครับ โคตรเซ็งครับ เอาตามตรงนะ เก็บเกี่ยวเลเวล3นะ พี่ทำแค่ 2 วันเท่านั้นด้วยนะครับ รอแค่ช่วงฝนตก 2 วันแล้วเก็บรัวๆรัวๆรัวๆครับนะครับเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวให้ดูในคลังก็ได้นะฮะ ในคลังมีลืมนะครับ ในคลังมีลืมนะ นี่เก็บมา200กว่า เดี๋ยวจะ craft ขายทีเดียวแบบรวยๆแบบอิ่มๆนะฮะ เมื่อกี้ขายได้เท่าไหร่วะอะไร 5,000 บาท100เนี่ย แค่นี้ก็ 500,000 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันนะครับ ลองไปปรับแก้ปรับใช้ ลองปรับให้มัน match กับตัวเราครับ และลองทำดูครับ รับรองว่าสายฟรีอยู่ได้นะครับ รวยได้ทุกคนนะครับ ลงของขายให้ถูกเวลานะครับ ไปขุดของ craft ของให้ถูกกับต้องกับเวลากับเลเวลของคนอื่นที่เขาจะซื้อ อย่า craft ของที่คนอื่นเขาไม่ค่อยซื้อกันแล้วมา craft นะครับ เปลืองทั้ง stamina นะครับ และเปลืองทั้งเวลานะครับ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับฉะนั้นหลักๆ main ๆของวันนี้ก็จะจบที่ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ